เม้ามอยนิดนึงนะคะ ของวันนี้อีกแล้วนะคะ เมื่อกี้หวยเพิ่งออกเพื่อนๆ <laughs> นะคะ แล้วแม่อ้อนชอบใช้เวลาในการจิบกาแฟเนาะ เราก็จะได้เม้ามอยกันไปเพื่อนๆ มีใครแวะเข้ามาฝากกดไลค์นะคะ เอิ้นหากันได้เด้อนะคะ คุยกันเรื่องข่าวมั่งก็ได้นะเพื่อนๆเนาะ วันนี้เป็นไงนะคะ ไม่รู้เป็นไงมั่ง ไม่ได้เข้าไปดูในข่งในข่าวอะไรเลย ไม่มีเวลาเพื่อนเลย จิบกาแฟกันนะจ๊ะเพื่อนๆ เดี๋ยวดูก่อนเนาะว่ามีข่าวสดข่าวอะไรออกอะไรใหม่มั่งเนาะ แต่หวยออกแล้วนะเมื่อกี้นะคะ หวยออกแล้ว อืม เขาไปดูหวยกันหมดแน่เลยนะคะ <laughs> เขาไปดูถ่ายทอดสดหวยกันหมดแน่เลย เงียบจังนะคะ มีแต่ข่าวอะไรไม่รู้เนาะเพื่อนๆเนาะ ใครอยากเมาท์มอยด้วยเอิ้นมาหาได้เด้อนะจ๊ะ สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าเมาท์มอยนะคะ จิบกาแฟกับมาดามออนแอนนะจ๊ะ หวยออกแล้วนะ รู้ยัง รู้ยังหวยออกแล้วนะ เล่นหวยไหมเอ่ย <laughs> นะคะ หวยออกแล้ว หวยออกแล้ว <laughs> ไม่ค่อยจะบ้าเท่าไหร่เนาะ <laughs> เล่นวันละนิดจิตแจ่มใสเนาะ อืม เพื่อนๆอยากเมาท์มอยอะไรไหมจ๊ะ เขาเจอหรือยังหนุ่มโรงงานนะเพื่อนๆ เจอหรือยังอ่ะ สงสารจังเลยอ่ะ ดูข่าวเยอะจนเครียดนะคะเพื่อนๆ จนแบบ จะพาลูกกลับเมืองไทยนี่ไม่กล้าไปกรุงเทพไม่กล้าไปไหนไกลๆเลยนะ จะอยู่แต่ในบ้านน่ะ มันจะเป็นไปได้ไหม <laughs> ไม่ได้หรอกเนาะ <laughs> แต่กลัวไง กลัว กลัวผิดพลาด กลัวเกิดอะไรขึ้นอะไรเงี้ย กลัว กลัวทำไมเป็นคนแบบนี้ก็ไม่รู้เนาะ แค่นะ หวยออกแล้วนะ รู้ยัง ออกเบอร์อะไรรู้หรือยังเอ่ยนะคะ เขียนมาเม้าท์มอยกับอ้อนได้นะจ๊ะ วันนี้ก็เท่าที่ไล่ดูข่าวสดๆร้อนๆนะคะ ยังไม่มีข่าวอะไรออกมากมายนะจ๊ะ แต่ว่าเมื่อวานที่ดูนะคะ อืม มีข่าวเนาะช่วงนี้ที่กำลังฮอตนะจ๊ะ เรื่องข่าวหนุ่มโรงงานเนาะ เขายังจับไม่ได้ว่าเป็นใครเนาะ แต่คาดว่าน่าจะเป็นนะ น่าจะเป็นเพื่อนร่วมงานคนใกล้ตัวเนาะ นะคะ แล้วก็มีเนาะข่าวที่จะเข้าไปดูอยู่นะจ๊ะ สลดเด็กตกตึกดับนะจ๊ะ สี่ขวบเองอะ สงสาร สงสารเนาะ เด็กอาจจะชอบมุดชอบนั่นนี่อ่ะ โอ้ยสงสารจังเลยอ่ะเพื่อนๆ สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า ฝากกดไลค์นะจ๊ะ ช่วยคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ออนด้วยนะจ๊ะ ใครดูข่าวอะไรมั่งเอ่ยนะจ๊ะ แล้วก็ยังมีข่าว <laughs> แม่ชอบติดตามนางบีนะจ๊ะ นางบีร้องไห้น่าสงสารเนาะ ผัวก็ไม่ค่อยดีเนี่ย มาแย่งเอาลูกไปเนาะ มีข่าวอะไรอีกเอ่ยนะจ๊ะ ก็คือ นอนหลับไปได้หน่อยนึงจากข่าว เอ่อ แม่อรไทยนะคะ พี่อรไทยนะ ที่เขาเจอศพแล้วนะ น่าสงสารมากนะ ก็ติดตามตั้งหลายวันนะ ไม่ได้หลับไม่ได้นอนนะ ตาตุบตาบวมนะคะ ทำ YouTube ด้วยเนาะ <laughs> ป่วงแล้วคันนี้วิ่งค่ะ แว่น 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 นะจ๊ะเพื่อนๆ เออ <laughs> มีข่าวอะไรอีกจ๊ะเพื่อนๆนะคะ มาเข้ามาเม้นเข้ามามาทักทายกันนะ อยากรู้ข่าวอะไรเอ่ยนะจ๊ะ แล้วก็เออ ข่าวเรื่องพี่ศรีอีกเนาะ ช่วงเนี้ย เออ แล้วพี่ศรีเขาจะฟ้องกลับอยู่นะ เขาไม่ยอมเนาะ เขาว่าโดนกลั่นแกล้ง เอาลองดูกันไปเนาะ พี่ศรีเนาะ ถ้าเปิดเข้าไปหน้าเฟซ เอ่อ หน้าพี่ยูนะ จะมีแบบข่าวไอ้ประมาณที่เราสนใจอะไรเนี่ยขึ้นมาเต็มเลยนะเพื่อนๆ นะคะ อืม เขาพาดหัวข่าวไว้นะคะว่าโรแลนด์เหี้ยมไม่เบาคิดถ่วงน้ำอรไทยไม่น่าละเอา เขาไปเจอก้อนอิฐน่ะที่หน้าบ้านนะคะ ไปตกอยู่ที่บ่อน้ำอ่ะ เออเนี่ยฝรั่งคนนี้มันที่จะคิดเยอะคิดหลากหลายเนาะ นะคะ อ่านแต่พาดหัวมันก่อนเนาะ สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า ขอบคุณที่ยังอยู่ด้วยกันเนาะ ไลฟ์แลมมี่จิตแจ่มใสแล้วกันเนาะ เราจะไม่เครียดนะคะ เราจะไม่เครียดนะคะ เดี๋ยวคุณยายเขาจะมีลูกค้าด้วยเนาะ ก็จะขอไลฟ์นิดนึงนิดนึงนะเพื่อนๆ เออ แล้วเดี๋ยวจะค่อยไปไล่ตามบ้านเพื่อนๆนะจ๊ะ มีข่าวอะไรอีกวันนั้นเพิ่งเพิ่งเพิ่งคุยไปเนาะ มีข่าวเอ่อ คนไทยนะคะ หญิงไทยนะ ไปตายที่เมืองนอกโดนน่ะ มีดเจาะคอนะคะ เสียชีวิตนะคะ น่าสงสารมากเนาะ เขาไปเยี่ยมหลานสองคนเนาะ แต่ตัว เมียไทยอ่ะไม่ตายเพราะออกไปทำงานเลี้ยงดูคนแก่พอดีนะคะ ส่วนตัวผัวที่เป็นเมียไทยเนี่ยนะ นะเขาเป็นโรคจิต เขาก็เลยฆ่านะคะ ฆ่าน้องเมียเนาะ กับลูกอีกสองคนและตัวเองตายตามกันเนี่ย สลดหดหู่เพื่อนๆนะคะ คือฝรั่งบางทีเขาก็เรียกว่าเป็นซึมเศร้ามั้งเนาะ เป็นซึมเศร้ามีอาการทางจิตนะคะ แต่ว่าอันนี้จะบอกให้เพราะเข้าไปฟังมาดูละ มีความผิดอย่างหนึ่งคือ เขาโทรหาตำรวจนะคะ ก่อนที่เขาจะทำการ เหตุสลดนี้นะคะ แต่ว่าตำรวจก็บอกว่าให้คุณ เอ่อ ไปปรึกษาจิตแพทย์ซะอะไรเงี้ย ที่จริงเขาโทรไปบอกแล้วนะว่า เออ ฉันมีปัญหาทางจิตตอนนี้รุนแรงมากเลยอะไรเงี้ย ฉันไม่สบายอะไรเงี้ย ตำรวจก็โบยไปนะคะ ไม่ให้โทรไปปรึกษาจิตแพทย์ คือเขาโบยก็ถูก ถูกหมายถึงว่าเขาอ่ะไม่ได้เก่งมาทางนี้ ตำรวจก็ อาจจะมีหน้าที่เป็นตำรวจธรรมดาทั่วไปไม่ได้เก่งเรื่องจิตวิทยามากเท่ากับ เอ่อ นักจิตวิทยา แต่ว่าเขาก็พลาดตรงที่เขาไม่ ไม่แอ็กทิฟที่จะพยายามติดต่อจิตแพทย์หรืออะไรๆเนาะ จนเกิดเหตุสลดนี้นะคะ ก็คือคนนั้นเขาป่วยจริงๆอะนะ แล้วเขาก็ฆ่านะคะ คนที่อยู่รอบตัวเขา ทำไมเป็นอย่างนั้นน่ะ อังกฤษอะค่ะเพื่อนๆนะคะ ที่อังกฤษนะคะ เกิดข่าวที่อังกฤษเข้าไปตามดูกันได้นะคะ ข่าวดังอยู่เนาะ เวลาเราเจอข่าวอะไรเราก็ เออ สลดหดหู่ไปนะคะ แล้วก็ยิ่งพี่โรแลนด์เนาะ สวิตเซอร์แลนด์น่ะ <chuckles> แต่พี่โรแลนด์มัน เอาจริงๆนะ ถ้ามาจีบว่าไม่เอานะ ดูซิ มัดผมจอกเงี้ย แล้วก็เป็นสลาวี่อย่างกับโมโหอ่ะ โอ้ ทำไมเป็นคนอย่างนั้นเนาะ แต่ก็ยังดีที่ เอ่อ สำนึกตัวนะคะ สารภาพได้อยู่เนาะ วินาทีสุดท้าย ไม่งั้นเขาจะนอนไม่หลับกันนะเพื่อนๆเอ้ย นะคะ เฮ้ย นะคะ พี่อรไทยก็โดนไปเนาะ บีบคอทุบหัวจนตาย อ๋อ เอ็นดูนะคะ ข่าวนี้ เออ วันนั้นไม่มีอีกข่าวหนึ่งเนาะที่อ้อนดูนะคะ เป็น เอ่อ คนไทยนะคะ อายุประมาณ สามสิบ กว่าอะไรเนี้ยแหละนะคะ ที่อ้อนว่านะ เขาต้องจิตไม่ค่อยดีอยู่แล้วนะคะ เขาเคยเอาปืนไปไล่ยิงอ่ะ หลานตัวเองด้วยเนาะ เสร็จแล้วก็วันนั้นนะคะ เขา เขาเหมือนเขาหลอนหรืออะไรไม่รู้นะ อ้อนว่านะ มันต้องหลอนแน่ หรือมัน มันเป็นคำแก้ตัวก็ไม่รู้ มันบอกว่า ประมาณว่า ผู้หญิงคนเนี้ยที่เป็น อ่า คล้ายๆน้าตัวเองเนี่ยนะ ไป เอ่อ เอาคลิปตัวเองไปเผยแพร่ทำให้ตัวเองอับอาย ตัวเอง อ่า ปัดว้องอยู่ ตัวเองปัดว้อง อะไรอย่างเงี้ย แต่มันไม่มีตำรวจก็ไปดูไล่ดูใน Facebook หรืออะไรอะไร คือผู้หญิงคนนี้ไม่ได้ทำอะไรผิดเลย สงสัยจะหลอนเป็นบ้านะคะ ก็วางแผนฆ่าผู้หญิงคนนี้นะคะ ไป เอ่อ ยิงนะ ลอบยิงก่อนนะ ลอบยิงเสร็จ แล้วผู้หญิงคนนี้ก็วิ่งหนีนะคะ ก็ยังไปดักเขาอีกนะ แล้วก็บังคับให้เขากราบ กราบตีนตัวเองนะ เสร็จแล้วตอนที่เขากำลังกราบนั้นน่ะ แว้งหลังไปไปฟันหัวเขา ดูดิ โหดเหี้ยมมาก มันบ้า มันบ้านะคะ เสร็จแล้วไปดูใน เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร แผนทำประกอบการเขานะ ตอนเขาให้สารภาพนะ แม่ร้องไห้จะไปฆ่าลูก ไปหยิบหยิบไม้จะไปฆ่าลูกอีกนะคะ แต่แม่ก็เนาะหัวอกแม่เนาะ แม่ก็สารภาพมาแล้วว่าลูกอะบอกเฉลยตอนกลางคืนแล้วนะว่า ตัวเองทำ ตัวเองฆ่าผู้หญิงคนนี้แหละ ฆ่าน้าตัวเองน่ะ แม่ก็ร้องไห้ทั้งคืนนะ หัวอกแม่นะ ก็จะไปแจ้งความก็ไม่ได้ ร้องไห้เสียอกเสียใจกับลูกของตัวเองนะคะ ในที่สุดก็ ไม่รู้จะทำยังไงนะคะ เพราะจะไปแจ้งความก็รักลูกใช่ไหม ไม่รู้จะทำไง สุดท้ายลูกมันไปแจ้งความเองนะคะ มัน แม่มันก็โกรธโกรธจะไปฆ่าลูกอีก โอ๊ยเนาะ กูนี่เอ้ยเนาะ หลากหลายอารมณ์เพื่อนๆเนาะ เออเนาะ แต่ว่ามันอย่างเงี้ย มัน มัน มันแสดงให้เห็นถึงว่า เขาไม่ได้มีการ เอ่อ พัฒนา มันหลอนไง มันต้องเป็นโรคจิต อันว่ามันเป็นโรคจิตไม่ค่อยเต็มอะ ไม่รู้ว่าหลอนจากอะไรนะคะ เสร็จแล้วก็ ไม่ได้รับการให้ยาหรืออะไรๆของเขานะคะ ทำให้ก่อเหตุแบบนี้มานะ สงสารผู้หญิงคนนั้นนะคะ สวัสดีนะคะ น้องบ่าวอ้อน อุ๊ย สวัสดีครับพี่ สวัสดีค่ะ ชื่อเหมือนกันเลยจ้า ชื่ออ้อนเหมือนกันเลยค่ะ น้องชื่อ เป็นผู้ชายชื่ออ้อนเหรอจ๊ะลูก <laughs> พี่ชื่ออ้อนนะคะ <laughs> หนูชื่ออ้อนเหรอจ๊ะลูก <laughs> อืม เข้ามาฟังข่าวกับแม่อ้อนนะจ๊ะ เม้ามอยกันนิดหน่อยจิบกาแฟเนาะ ก็ช่วงนี้มีข่าวเยอะนะคะ ที่จริงไม่ใช่ช่วงนี้อ้อนว่า มีเรื่อยๆ ถ้าเราดูบางทีเราก็จิตตกนะ แต่เราก็ต้องดูนะ ไว้เป็นอุทาหรณ์ของตัวเองนะ ครับ โอ้ สวัสดีค่ะ ไม่ค่อยเห็นผู้ชายชื่ออ้อนไงลูก นะคะ เราชื่ออ้อนเราเป็นคนน่ารักเนาะ <laughs> นะคะ เดี๋ยวจะไล่เข้าไปดูข่าวอีกเรื่อยๆนะคะ มีข่าวน่าสนใจเยอะเลยนะเพื่อนๆ ว่าอยู่เมืองนอกนี่มันไม่สามารถติดต่อข่าวสารทางไหนได้เลยนอกจาก YouTube นะจ๊ะ YouTube เท่านั้นที่จะครองโลก <laughs> นะคะ เราก็มามาๆกันนิดๆหน่อยๆนะจ๊ะ แม่อ้อนก็มีข่าวมาฝากเล็กๆน้อยๆ หวยออกแล้วนะลูก ดูไหม เล่นหวยกันหรือเปล่าจ๊ะ นะคะ อืม นะคะ อืม นี่มีมาอีกแล้ว ตำรวจพบหลักฐานเก๋งสีแดงขับตามหนุ่มโรงงานไปนะจ๊ะ ขอให้จับได้เถอะ สาธุ สาธุ สาธุนะคะ ไล่ไปดูเลยนะ ป้ายทะเบียนอะไรอะไรนะ จะได้จับเขาได้เนาะ แม่เห็นละที่ในกล้องวงจรปิดนะ มีหลายอันอยู่นะ ตามเข้าไปอ่ะ จนไปถึงแบบ น่าจะใกล้ๆจุดเกิดเหตุเลยนู่นแหละ อืม ตำรวจเขาคงเก่งเนาะ เขาคงไปไล่ตามบ้านที่มีแบบกล้องส่องมาแถวหน้าบ้านตัวเองด้วยอะไรอย่างเงี้ย เพื่อที่จะเพิ่มความมั่นใจอะนะคะเพื่อนๆ เพราะว่ากล้องวงจรปิดของรัฐบาลคงไม่ได้มีซะทุกจุดอะ ขอให้จับได้เร็วๆนี้เถอะเนาะ โหดเหี้ยมนะ ขโมยมือถือเขาไปอีกนะ แล้วก็ขโมย เอ่อ บัตรขโมยเงินเขาไปอะไรอย่างเงี้ย อืม เดี๋ยวลองดูนะว่าจะเป็นยังไงเนาะ อืม มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว ด่วนจับอีกสองแก๊งพี่สีนะคะ อืม จับไปเหอะ ไอ้นักการเมืองไม่ดีเนี่ย รีดไถเงินด้วยเนาะ แบล็กเมล์กันไปนั่นนู่นนี่นะคะ เขารวยอยู่แล้ว จับไปมั่งก็ได้ มันไม่ดี รวยด้วยการไม่ดีก็ต้องจับนะคะ ตำรวจก็ต้องซื่อสัตย์เนาะ อย่าให้มาทำอีกนะคะ อืม มีข่าวอะไร โอ้ แม่ชอบมากเลยน้องเต้าหู้ <laughs> เพื่อนๆติดตามไหมน้อง น้องเต้าหู้นะ <laughs> ทำอะไรก็น่ารักกับน้องเต้าหู้นะคะ เขาก็ยอมรับอยู่นะว่าเขาไปศัลย ศัลยกรรมที่ ที่ไหนอะ ที่เมืองไทยหรือเปล่าไม่รู้เนาะ แต่ศัลยกรรมจนสวยจนน่ารักเลยนะคะเพื่อนๆ เขามีรูปเก่าเอามาเปรียบเทียบกันอยู่เนาะ แต่ว่าทำแล้วสวยขึ้นน่ารักขึ้นก็ทำเถอะค่ะ บางคนก็ทำแล้วหน้าแปลกไปก็ไม่รู้จะเป็นยังไงเนาะ แล้วแต่นะจ๊ะนะคะ อืม มีข่าวอะไรอีก โอ้ อ๋อ มีนี้ค่ะ เมื่อเช้าเพิ่งดูสดๆนะ หลวงพี่ช่วยนักท่องเที่ยวสาวนะคะ โดนเด็กรถทัวร์ลวนลามนะคะ ที่เพิ่งไปดูมาเมื่อเช้านะคะ เขามีกล้องวงจรปิดหมดเลยนะคะ ปฏิเสธไม่ได้เลยนะ เขาส่งหัวใจให้ขอบคุณมากค่ะ เดี๋ยวพี่ไปเยี่ยมเยียนช่องน้องนะ ฝากข้อความไว้ให้พี่ด้วยนะ บางทีพี่ก็ลืม ลืมชื่อไม่ได้จดชื่อนะจ๊ะ เข้าไปดู ดูอ่ะ เขาเรียกคลิปพี่หน่อยเนาะ แล้วฝากจดหมายก้อมไว้ให้พี่เน้อ เดี๋ยวพี่ตามไปเด้อ นะคะ หลวงพี่นะคะ จะเล่าเรื่องข่าวนี้ให้ฟังเนาะ ก็ตามวงกล้องวงจรปิดเลย เขาเห็นหมดทุกจุดนะคะ มันแอบนะคะ มันทำเป็นจะไปอาบน้ำอะไรเงี้ยเนาะ แล้วตอนแรกมันเข้าไปในห้อง ห้องน้ำมีชายกับหญิงมีตรงข้ามกันเนาะ แล้วมันเข้าไปในห้องน้ำผู้ชายแหละ แต่มันแอบอยู่ตรงปากประตู กล้องวงจรปิดก็จับไว้ได้อยู่นะ <laughs> นะคะ แอบทำเป็นแอบนะคะ แอบแล้วมันคงไม่ ไม่ มันคงไม่ได้ทันสังเกตว่าจะมีกล้องจับมันอยู่เนาะ มันก็แอบนะคะ แป๊บๆมันก็ย่อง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 ไปห้องน้ำผู้หญิงค่ะ นะคะ เสร็จแล้วนะคะ ผู้หญิงก็สักพักผู้หญิงก็ร้องโวยวายอะไรเงี้ยนะ เออ ดีที่ที่ยังมีพระคนนี้เขา เอ่อ พระท่านนี้เขาได้ยินเสียงเนาะ แล้วเขารีบ พระก็รีบวิ่ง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 มาช่วยเลยนะคะ โอ้ เห็นในกล้องวงจรปิดปิดปิดหมดเลยนะคะ มีหลักฐานนะคะ มัดตัวไว้ได้แน่นอนนะคะ ก็คือพระรีบมาช่วยเลยนะคะ เสร็จแล้วก็ เออ มันก็ยังไหว้ขอโทษพระเด้ กราบพระด้วยนะคะ เออ นะ มันก็ดี แต่ว่ามันก็มีความผิดไปแล้วที่มันเป็นอย่างงี้ค่ะ ตำรวจเขาอาจจะเรียกไปทำอะไรก็ไม่รู้เนาะ อาจจะไป อ่า มีโทษอะไรหรือเปล่านี่ไม่รู้นะคะ ต้องรอดูต่อไปเนาะ เพราะว่าเขาบอกอยู่ว่าตำรวจไล่ล่านะคะ กล้องวงจรปิดถ่ายไว้ชัดเจนมากนะคะ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ หนุ่มจีนไทยนะคะ
Hej hej!
เมื่อวานเราเจอกันแล้วเนาะ
<laughs> Välkommen.
เออ ลูกค้ายายมาพอดี เดี๋ยวแม่อาจจะได้วางแล้วเพื่อนๆ ขอบพระคุณนะที่เข้า มารับชมกันตั้งนานนะเพื่อนๆ
Ja, bra.
<laughs> นะคะ เพราะ ว่า
Så, så många de,
ร้านนวดอาจจะต้องการ อ่า เขาเรียกอะไรความเงียบสงบนิดนึงนะคะ
de kommer hit att de uh, vad heter det?
เดี๋ยวแม่ เดี๋ยวแม่ไลฟ์ข้างนอกแป๊บหนึ่งดีกว่าเนาะ ขัดจังหวะเพื่อนๆนะคะ ขัดจังหวะเพื่อน
เอ่อยืระยอกาเมีย
ๆเนาะ อุ๊ย หนาว ๆ ๆ ๆ นะคะ จริง ๆ ต้องใส่เสื้อหนาวอีกตัว ตัวหนา ๆ เลยนะคะ สวัสดีจ้ะ ซีซวน สวัสดีครับ สวัสดีครับ เข้าไปเม้นต์หาพี่หรือยังจ๊ะ เดี๋ยวพี่จะได้ตามไปถูกช่องเนาะน้อง ๆ สวัสดีจ้ะ สวัสดีจ้ะ เอาหิมะ ตอนนี้ไม่ขาวนะคะ เพราะว่ามันลื่นมาก เขาเลยเอากรวดมาโรยนะคะ แล้วก็เอาเกลือมาโรยด้วย มันก็เลยเป็นดำ ๆ กระด่าง ๆ นะคะเพื่อน ๆ ไลฟ์กันนิดหนึ่งนะจ๊ะ จิตแสม จิตแจ่มใสนะจ๊ะ นะคะ พื้นจะเป็น อ่า เริ่มเป็นน้ำแข็งละลายแบบนี้นะจ๊ะ มันจะลื่นมาก เขาก็เลยต้องเอากรวดมาใส่นะจ๊ะ แบบนี้เลยนะ ไม่งั้นเวลาเราเดินเราจะลื่นไถลง่าย ๆ ตรงมุมนู้นน่ะ ดูซิ มุมนู้นน่ะลื่นมากนะแบบนั้นน่ะ นะคะ ถ้าเวลาไปเที่ยวเมืองนอกแล้วเห็นแบบนั้นอย่าเดินนะ มันเป็นน้ำแข็งใส ๆ เลยนะจ๊ะ สวัสดีครับนะคะ ที่เมืองจีนก็มีหิมะครับ อ๋อ ค่ะ แล้วเขาก็คงทำคล้าย ๆ กันอะเนาะ ตอนแรกพี่มาอยู่ใหม่ ๆ พี่ก็ไม่ค่อยรู้เรื่องหรอก <laughs> พอมาอยู่ไปนาน ๆ ก็ถึงจะเข้าใจนะจ๊ะ เอฟ ซี บ่าวหมอน สวัสดีครับบ่าวหมอน ขอบคุณนะคะ ส่งหัวใจให้กันรัว ๆ นะจ๊ะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามานะคะ เมื่อกี้เม้าท์มอยเรื่องข่าวไปเยอะเลยนะจ๊ะพี่หมอนนะคะ ก็ไม่มีอะไรนะคะ หาเรื่องไลฟ์ไปวัน ๆ เนาะ <laughs> หาเรื่องไลฟ์ไปวัน ๆ นะคะ สวัสดีเจ้าบ้าน สวัสดีทุกผู้ผู้คนนะคะ น้อง ๆ พี่ ๆ นะ จับไม้จับมือกันนะ แวะเข้าไปเยี่ยมชมเพจเขานะ แล้วก็ไปเขียนข้อความหาเขานิดหน่อยนะจ๊ะ เดี๋ยวเราก็จะไปมุงหลังคาให้กันนะ มุงหลังคาซื้อขนมไปฝากให้กันนะจ๊ะ เป็นเพื่อนกันไปเนาะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ส่งหัวใจให้รัว ๆ เลยนะคะพี่บ่าวหมอน ขอบคุณนัก ๆ นะเจ้า นะเจ้า ก็บ่มีหยังนะคะวันนี้นะคะ ก็ไลฟ์นิด ๆ จิตแจ่มใสนะคะ ในเมื่อยอดมันลงมาระดับ ห้า แล้ว นะคะ ห้าหก ห้าหก อยู่ใช่ไหม ก็ ก็ยังดีกว่า หนึ่งสอง เนาะ เมื่อเช้ามี ศูนย์ ด้วยนะ <laughs> เพราะว่าวิ่งไปนะคะ วิ่ง อ่า วิ่งเอาลูกไปส่ง โอ๊ย หนาวอะ เดี๋ยวแม่อ้อนขอไปใส่ ส ไปเอาเสื้อหนาวอีกตัวมาได้ไหมนะคะ แป๊บหนึ่งนะ แป๊บหนึ่งนะ ใส่เสื้อหนาวเพื่อน ๆ ใส่เสื้อหนาว หนาวมาก โอ๊ย นะคะ เอย หนาว ๆ ๆ ๆ สวัสดีจ้า สวัสดีจ้านะคะ ขอตัวครับ เพื่อนมารับไปนั่งเล่นครับ อ๋อ จ้ะ ไปเลยจ้ะ ว่าง ๆ ก็ไลฟ์นะ ไลฟ์บ่อย ๆ แต่แม่อ้อนว่าเราต้องมี connect เยอะ ๆ ก่อนนะคะ มี Subscribe เยอะ ๆ นะ แล้วเราไลฟ์ เราจะได้ไม่ว้าเหว่ตาเตเนาะ นะคะ แล้วก็เราต้องมีเพื่อนใน ในวงไลฟ์เยอะ ๆ นะ เขาก็จะมาช่วยดูไลฟ์ให้เรานะจ๊ะ บ๊ายบายจ้ะ ขอบคุณที่รับชมนะจ๊ะ ยอดน้อยลง เห็นไหมไปใส่เสื้อหนาวก็ตก ลง <laughs> พี่บ่าวหมอนจะวางแล้วดีไหม สอง คนนะคะ ขอบคุณมากก็แล้วกันนะคะที่เข้ามารับชมนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปเจอกันไลฟ์อื่นกันแล้วกันนะ ขอบคุณนะ บ๊ายบาย Hej då สวัสดีนะคะทุกๆคน